อ้าว สั่งอะไรมาวันนี้
เป็นสติกเกอร์
สติกเกอร์
ติดรถตู้คอมมิวเตอร์
ส ติกเกอร์ติดรถตู้คอมมูเตอร์ เป็นสติกเกอร์
เฮียนี่เสือกเป็นแฟดอีกว่าจะไม่รับแล้วเนี่ย ตั้ง800กว่าบาท
โตต้า
สติกเกอร์สีแดงเลยเหรอ
อันนี้เฉพาะ อันนี้สีเทา
อ๋อ นี่นะคะ สติกเกอร์ สติกเกอร์ติดข้างรถนะคะ
สีเทา
สีเทา
น่าจะ
เปิดดู
สีเดียวกันมันเปิด ก็ปิดได้ ม้วนไว้ดีแล้ว
อันนี้ก็งานของเบาซิน Channel นะคะ ซื้อสติกเกอร์มาติดข้างรถนะคะ โตโยต้าคอมมูเตอร์นะคะ เป็นสติกเกอร์สีเทานะคะ ติดข้างรถค่ะ นี่นะคะ สติกเกอร์คอมมูเตอร์นะคะ รถตู้ คอมมูเตอร์สีเทานะคะ มันมีสีดำนะคะ แต่ว่าไม่เอาเนาะ กลัวมันจะแจ่มเกินนะคะ ก็เลยเลือกเป็นสีเทานะคะ สองข้างนี่ก็แพงนะคะเนี่ย1,000 กว่าบาทเลยนะคะเนี่ย พันเท่าไหร่นะเนี่ย
1,200
1,200เดี๋ยวเรามาดูวิธีติดนะคะ จะออกมาสวยไหมเนาะบ่าวสิน ติดสติกเกอร์นะคะ ไล่ น้ำนะ ค่อยๆไล่ไปทีละหน่อยละหน่อยนะคะ ทำอะไรบ่าวศิลป์
กำลังติด สติ๊กเกอร์รถตู้คอมพิวเตอร์ครับ
ติดสติกเกอร์นะคะ แต่ง รถตู้นะคะ แต่งให้มันสวยงามใช่ไหม แต่งเองนะคะ ซื้อสติกเกอร์มาจาก Lazada นะคะ ก็มาติดเองค่ะ ทำเองนะคะ ไม่ต้องไปจ้างเขานะคะ นี่ก็ไล่น้ำออกนะคะ ไล่น้ำออก จากตัวหนังสือภาษาอังกฤษนะคะ ต้องค่อยๆไล่นะคะ เพราะว่าเป็นงานปานีตนะคะ ติดไม่สวยก็เสียเลยนะคะเนี่ย ต้องค่อยๆทำไปนะคะ ทีละตัวละตัวเลยนะคะ มันเป็นฟองอากาศนี่เราจะต้องทำยังไงคะ ฟองอากาศตุ่มๆ
ใช้ไดร์เป่า ให้ความร้อนไล่
ใช้ไดร์เป่า ก็ต้องฉีดน้ำเรื่อยนะคะ ฉีดน้ำเรื่อยเพื่อไม่ให้มันติดยึดแน่นเกินไปนะคะ ไม่งั้นเราจะแกะออกยากนะคะ เวลาติดนะ ค่อยๆแกะทีละตัวนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูนะคะ ตอน อีกทีนึงนะคะ ใช้ไดร์เป่าไล่ลมนะคะ เพื่อไม่ให้มีฟองอากาศอยู่ด้านในตัวหนังสือนะคะ วิธีติดของบ่าวฟินนะคะ จะมีฟองอากาศนะคะ อยู่ด้านในตัวหนังสือค่ะ ไล่น้ำออกนะคะ ไล่ลมไล่น้ำออกจากตัวหนังสือค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ติดคำว่าโตโยต้าสีแดงเลยนะคะตัดกัน ออกมาก็เป็นแบบนี้ค่ะลักษณะเป็นแบบนี้นะคะก็เรียบๆนะคะไม่ฉูดฉาด แต่ตัดด้วยสีแดงนิดนึงนะคะ สติกเกอร์ สองด้านนะคะติดสองด้านเลย อากาศก็ร้อนนะคะร้อนมากๆเลยนะ ถ้าติดกลางคืนก็จะมองไม่เห็นนะคะก็เลยต้องติดกลางวันนะคะ ก็ไล่น้ำอีกนะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะโตโยต้าคอมพิวเตอร์ค่ะ ไปดูด้านนู้นนะคะสองด้าน นี่นะคะด้านนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นอันว่าเสร็จแล้วนะคะงาน แต่งรถนะคะของเบ่าวซิน Channel นะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะขอบคุณเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปให้นะคะชมโฆษณาให้ขอบคุณมากๆนะคะ ไม่ว่าจะลงคลิปอะไรเพื่อนๆก็เข้ามาดูให้เสมอนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีนะคะ